ด้วย
เราว่ากันด้วยเรื่องของคนสมัครผู้ว่ากทมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราจะปิดท้ายด้วยเรื่องของคนที่เคยอยากจะสมัครแค่เคยอยากจะสมัคร
แล้วยังไง
ออกหาเสียงแล้วนะ
ออกหาเสียงไปครึ่งครึ่งทางสักจังหวะหนึ่งได้อะระยะใหญ่ๆอยู่หลายคนบอก
อยู่ๆอยู่ๆถอนตัวดื้อๆ
ใช่หลายคนก็งงกันไปเลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเดินมาถึงทางขนาดนี้คือลงพื้นที่แจกใบปลิวปีใหม่มีอะไรโอ้โหเยอะแยะไปแล้วอะ
ทีมของจักรทิพย์ชัยจินดา แต่กระสานสั้นเซ็นเอาละครับที่เราพูดกันมาทั้งหมดเราหมายถึงบิ๊กแป๊ะจักรทิพย์ชัยจินดา
ค่ะ อ๋อบิ๊กแป๊ะทำไมคะ
เมื่อวานโพสต์ใน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพจ Facebook ใช้ชื่อนี้นะ จักรทิพย์คนทำงาน
แสดงว่ายังอยากจะอยู่กับการเมืองนี่แหละเพียงแค่เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนฝัน เคยฝันเคยตั้งเป้าจะเป็นผู้ว่ากทมแต่ว่าไปกันครึ่งทางมีเหตุมีปัจจัยเข้ามากระทบทำให้บิ๊กแป๊ะเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนฝัน
ใช่ หยุด กลับลำ แล้วเขาจะไปไหนต่อคะ
สถานีต่อไปทางการเมืองคืออะไรติดตามไปเรื่อยๆแต่รู้ว่าวันนี้ยังมุ่งมั่นบนเส้นทางการเมืองไม่เช่นนั้นคงไม่คา Facebook เจาะลึกอะไรจักรทิพย์คนทำงาน
ไม่เท่านั้นนะคุณดนัยถ้าไป
และคงไม่โพสต์ด้วยข้อความอย่างนี้ครับ
อ่าข้อความที่โพสต์เลยนะคะเสียดายแต่คงไม่กลับไป แล้วก็มีข้อความมีรูปนะคะกำลังนั่งอยู่แล้วมีเพจภาพเขียนว่าเสียดายที่ไม่ได้ลงผู้ว่าแต่ถ้าให้กลับไปอีกครั้งผมไม่กลับอย่าเพิ่งตกใจนะไฟยังไม่มาเสียดายที่ไม่ได้ลงผู้ว่าแต่ถ้าให้กลับไปอีกครั้งผมไม่กลับแล้วก็ต่อด้วยข้อความว่าปัจจัยหลายอย่างทำให้แนวคิดผมเปลี่ยนไปลงชื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอืมแล้วบนหัวเพจมีจักรทิพย์ชัยจินดาด้วยนะคะตัวโตๆค่ะ
คำถามก็คือคำถามก็คือ ปัจจัยหลายอย่างทำให้แนวคิดผมเปลี่ยนไป
อืม
และในที่สุดผมตัดสินใจถอนตัวจากการที่จะลงผู้ว่ากทม
อะไรอะ จริงๆอยากรู้เนอะ
หลายปัจจัยนั้นอะไร
อะไร อ่ะเห็นไหมใจตรงกันอยากรู้จริงๆเลยว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรทำให้พี่แป๊ะตัดสินใจแบบนี้
บางคน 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 จิ้มไปที่ชื่ออัศวินขวัญเมือง บางคนจิ้มไปที่ชื่อ ลุงป้อม
อืมเหรอเกี่ยวด้วยเหรอ
บางคนจิ้มไปที่ชื่อธรรมนัสพรหมเผ่า
เกี่ยวด้วยเหรอ
ตกลงผมก็สับสนอลหม่านไอ้ที่จิ้มจิ้มเนี่ยต้องการจะบอกอะไร
เกี่ยวด้วยเหรอ เออ
ต้องการจะบอกอะไร
เออแต่ที่ชัดเจนก็คือวันนี้เขาเปิดรับสมัครแล้วอย่างไรก็ตามนะคะถ้าย้อนกลับไปถามนะคะบิ๊กแป๊ะเขาตอบแบบนี้ไงเสียดายแต่คงไม่กลับไปเออหมายถึงไม่ย้อนกลับมาเวที
มันกลับไม่ได้แล้ว
ผู้ว่ากทมอีกแล้ว
มันกลับไม่ได้แล้วเพราะทีมงาน
กระจายไปหมดละ ทีมบิ๊กแป๊ะใช่ไหม
ทีมงานมวลชนทีมงานพื้นที่ทีมงานการเมืองของบิ๊กแป๊ะมันแตกกระสานซ่านเซ็นไปหมดแล้วล่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ยกไปช่วยอัศวินขวัญเมือง
เหรอคะเลขส่วนไปไหนคะ
อีกส่วนหนึ่งก็ยกไปช่วย
คุณจำปะคะ
ไม่ใช่
ไปช่วยใครคะ
ไม่เลย
ออกไปเลย
ไม่เลยไม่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 จำนี่เขาไม่มีความสัมพันธ์ต่อกัน
อืม
อีกส่วนหนึ่งของบิ๊กแป๊ะยกไปช่วย
ใครคะ
สกพลังประชารัฐ
อ๋อทีมสก ของพปชรเขา
ยังจำข่าววันก่อนได้ไหม
อืม
พลังประชารัฐเขาไม่ส่งผู้ว่ากทมเขาส่งเฉพาะสกครบห้าสิบเขต
ค่ะ อืม
เขาตั้งเสี่ยโต
ค่ะ
อภิชัยเตชะอุบลเป็นผอ.
อืม
เลือกตั้งรองผอ.เลือกตั้ง
ค่ะ
สกพรรคพลังประชารัฐก็คือพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น
สุทธิพงษ์วงปิ่น อ่า
ก็คือหนึ่งในแกนงาน
ของบิ๊กแป๊ะ
ทางด้านการเมืองของบิ๊กแป๊ะเก่านั่นแหละ
เออ
แต่ขณะเดียวกันแกนงานทางด้านการเมืองอีกคนหนึ่งของบิ๊กแป๊ะก็คือพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวช
ค่ะ
ฉีกไปเป็นผอ.เลือกตั้งให้กับบิ๊กวิน
อืม
เออ นั่นแหละที่เขาพูดกันอยู่เยอะ
กระจาย แต่จริงๆนะแอบไปส่องนะคะ เฟซบุ๊ก ของคุณจักรทิพย์ชัยจินดาหรือบิ๊กแป๊ะรู้ไหมคุณดนัย
ฮะ
ยังมีการลงพื้นที่ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าฟังจากคุณดนัยแล้วเนี่ยก็ยังสนใจที่จะเดินทางการเมืองแต่ไม่รู้ว่าเดินเส้นไหน เพราะว่ายังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะ ย้อนกลับไปดูเนี่ย แปลว่าอะไร
บิ๊กแป๊ะเกษียณจากผบตร ตุลาปีหกสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะครบสองปีตุลาปีไหนครับ
ปีนี้ดิหกห้า
จะครบสองปีตุลาหกห้า
ปลดล็อกตัวเอง
ในฐานะผบตรจะได้เป็นสวโดยตำแหน่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องมันไฟบังคับ เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถรับตำแหน่ง
ใครเป็นสว
เว้นวรรค
หลังพ้นตำแหน่งสองปีไปทำอะไรทางการเมืองไม่ได้
สองปี
ยกเว้นการเมืองท้องถิ่น
ใช่
สมัครผู้ว่ากทมได้แต่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้
ถูกต้อง จะครบแล้วจะครบแล้ว
วันนี้ไม่เป็นผู้ว่ากทมแต่ฝันทางการเมืองของบิ๊กแป๊ะก็ยังอยู่ผมยืนยันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียด
ใช่ ก็ยังทำกิจกรรมทางการเมืองต่อเนื่องนะ ดูใน เฟซบุ๊ก ยังไปลงพื้นที่ไปแจก
ถูกถูกถูกตุลาปีนี้ตุลาปีนี้ก็จะครบสองปีก็จะไปเป็นอะไรก็ได้ผมเชื่อว่าสถานีต่อไปของบิ๊กแป๊ะคือรัฐมนตรี
เอที เค รัฐมนตรี
แต่พรรคไหนผมไม่รู้
เหรอ กระทรวงไหนก็ยังไม่ทราบ
จะไปรู้เหรอ